ฮายสวัสดีวันเสาร์จ้าทุกคน วันนี้ก็ไปจ่ายตลาดมาจ้าถุงใหญ่เบ้อเร่อเลย ได้อะไรมาบ้างเอ่ยก็นี่จ้า มาแพนให้ดูเลย พริกแดงจินดา พริกแดงต้มยำ พริกแดงต้มยำ2รสจ้า สวยๆเลยเนาะ ต้นหอมก็สวยๆ มีอะไรเอ่ย ถุงใหญ่มาก ชีฝรั่งก็สวยจ้า ได้เยอะด้วยให้เยอะ มีน้ำมันพริกเผาจ้ะน้ำมันพริกเผา ขวดใหญ่ไปเริ่มเลย หอมแดงจ้า 20 บาท มะเขือสีดาจ้าซื้อไว้ส้มตำใส่แกงด้วย ข้าวเหนียวกิโลหนึ่งจ้าเอามาไว้ทำขนมแล้วก็หุงข้าวด้วย ขอบคุณที่รับชมจ้า